อย่าเพิ่งฝอยอะไรกันตรงนี้เลย ไปพบกับปฏิวัติก่อนเถอะ เสือเพลิงฝาตัดบท เมื่อเห็นเดชกัมปนาทกับนาเอิ้น จะพูดคุยกันเรื่องดวงดารา ว่าควรจะรักเสียโต้งหรือปฏิวัติ ยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้น อ้าว เสือพลุ สนับสนุนให้ยายอุ๋ยรักคุณปฏิวัติไม่ใช่หรือ พูดกันให้รู้เรื่องเสียก่อนปะไล ไอเดชมันจะได้รับรู้ ยังหรอก ไม่ต้องตกลงอะไรกันตอนนี้ ไปพูดต่อหน้าคุณปฏิวัติ เพราะยังมีเงาจันทร์อีกคนรักคุณปฏิวัติอยู่ ไปสิไอเดช พานาเอิ้นไปพบคุณปฏิวัติ จะได้ไม่เสียเวลา ตกลง ไปฟังเสียงปฏิวัติดูจะเอายังไง เชิญนาเอิ้น เดชกัมปนาทตรงเข้าประคองเอิ้นผู้เป็นหนา จะออกประตูไป ฉับพลันนั่นเองประตูด้านข้างเปิดพัวออก ล่างชายฉกรรจ์นายหนึ่ง ในมือกระชับปืนถลันออกมาจะเล่นงานเสือเพลิงฝาแบบไม่ให้รู้ตัว แต่ช้าไปเสียแล้ว ปืนในมือของเสือเพลิงฝาหันวาบ พร้อมกันระเบิดเปรี้ยงเปรี้ยงสองนัด ล่างหมอนั่นผวา หงายหลังปืนหลุดกระเด็นจากมือ ล่วงลงกระแทกผืนโครม ก่อนล่างแกลงจะลงไปกองเป็นผ้าขี้หลิว เดชกับปนาดกับหนาเอิ้นสะดุ้งโหยง และชะงักหันมอง อะไรกันหนาเอิ้น เล่นไม่ซื่อกับเราหรือ เดชกับปนาด ลองเอะอะขึ้น พลางขวาไหล่เขย่าอย่างดุดัน ไม่รู้เรื่องเลยไอ้พวกนี้มันพรวดพลาดมาจากไหน เสือกกะโหลกไม่เข้าเรื่อง ตายหาเสียก็ดี มีตาหามีแวว ช่วยไม่ได้ เสือเพลิงฝา เริ่มเห็นวี่แววกระล่อนของเท่าเอิ้น คนชนิดนี้ไม่ผิดอะไรกับปลาไหล ลื่น จับไม่ติด ถ้าไม่ใช้มีดปลายแหลมเสียบคอหอย เสือพลุ ยิ้มที่มุมปาก กวาดสายตามองประตูอื่นๆคิดในใจ อย่างไงเสีย ต้องมีมือปืนคอยลอบกัดเวลาเผลออีกแน่ ถ้าเดินหันหลังให้ประตูที่เหลือ ไวเท่าความคิด เสือเพลิงฝาปลาดเข้าหาประตูสายมือซึ่งอยู่ใกล้ก่อน ใช้เท้าหุ้มหมูดหนาเตอะถีบโครมเดียว ประตูพังทลายลง ล่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตะลึง ปืนในมือของเสือเพลิงฝาระเบิดขึ้นสองนัด เจ้าของร่างกำลังจะยกปืน สุดหวบ พริบตาต่อมา ประตูทางด้านขวาเปิดผางออก ชายฉกรรจ์นายหนึ่งจะถลันออกมา ทว่า ไม่ทันผลประตู ปืนในมือของเสือเพลิงฝาระเบิดสนั่นขึ้นอีกหนึ่งนัด กระสุนเจาะเข้าแสกหน้าเหมือนจับบาง หมอนั่นมือกลางตีนกลางฟาดผืนโครมสนั่น เงียบไม่มีเสียงพูด และไม่มีเสียงเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์ แกอยากตายคือหมาตี เสือเพลิงฝาถามเฒ่าเอิ้นเป็นภาษาผืนบ้านอีสาน ข้าไม่รู้เรื่องจริงๆนะเสือเพลิงฝา ไม่จริงให้ข้าดับไปต่อหน้าดวงอาทิตย์เสียเถอะ โคตรของแกสาบานเก่งทุกคน หลอกกูมาฆ่านี่มา ทั้งหนาทั้งหลานนี่แหละต้องตาย ช้าก่อนพ่อเพลิงฝาช้าก่อน ไม่ได้หลอกนะไม่ได้หลอก เท่าเอิ้นหลองเสียงหลง พร้อมกระโบกมือวุ่นวาย เสือพลุ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรง่ายๆข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ยังไงเหมาโคตรเหมาตระกูลกันอย่างนั้นเล่า ถามไทยกันให้รู้เรื่องซะก่อนสิสหาย โธ่พูดกันมาทั้งวันจะไม่เชื่อใจกันบ้างเลยก็เหลือเกินแล้ว มึงเป็นคนพากูมาที่ห้องนี้ แล้วเกิดเรื่องอย่างนี้นะไอเดช เพลิงฝาเกลี้ยวกลาดด้วยความโมโห จนหน้าแดงกำ อ้าวคนบอกว่าหนาเอิ้นอยู่ในห้องนี้ แล้วมึงจะให้ข้าพาเองไปห้องไหน ไม่จังไรไปใหญ่หรือ ถ้าข้าพาไปห้องอื่นใช้ฝ่าตีนตองดูซะก่อนก่อนจะโทษข้า เสือเพลิงฝาอึ้ง ถ้าข้าจะฆ่าเองปืนข้าก็มี คุณปฏิวัติเขาคืนให้ครบ กระสุนเต็มลังเพลิง นี่ เสียบเอวข้าอยู่นี่ เดชกับปนาดได้ที ขี่แพะโชว์เสียเลย เสือหลายแห่งเทือกเขาภูพานตบเอวพวะแล้วเปิดชายเสื้อให้เห็นด้ามปืน พลางพูดต่อว่า ถ้าคิดจะยิงทิ้งเองนะ ระหว่างนั่งรถมาด้วยกันนั่นแหละ แกตายโหงไม่รู้ตัวจะบอกให้ หรือก่อนข้าจะวิ่งมาขึ้นรถ ข้าส่งม่องเท่งไปทั้งสอง แล้วขับรถหนีไปไม่ดีหรือ ถ้าไม่ใช่มึงก็ต้องไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์นี่แหละ เออนะ ไปพบปฏิวัติเสียก่อน เสียงปืนเมื่อกี้คงจะสงสัยมีใครตายหากันมั่ง ไปให้เห็นหน้ากันเดี๋ยวจะเอายังไงค่อยเชงปีกันทีหลัง เดชกับนาฏตัดบท เดี๋ยวดันหลังหนาเอิ้นให้เดินนำหน้าออกไปทางโรงอาหาร ที่นั่น คนงานนั่งเอามือวางบนหัวเป็นแถว ปฏิวัติยืนจังก้า และทับปืนอาก้าเตรียมพร้อมจะลั่นกระสุนใส่ ถ้าใครขืนแสดงกิริยาขัดขืน เสือเพลิงฝาต้องไปรายงานเหตุการณ์ให้ปฏิวัติรู้ และซุบซิบปรึกษากันเพียงลำพังสองคน ท่ามกลางสายตาของพวกคนงานโรงเลื่อย ซึ่งจับตามองด้วยความวิตกต่อภัยจะเกิดขึ้นกับตน คนงานบอกว่าไอ้เสี่ยโต้งมาที่นี่เสมอ เมื่อวานนี้ยังมาเลย เสือเพลิงฝาพูดตามความคิดคาดคะเนของตัวเอง แล้วจะเอายังไง จะไปตามคำบอกเล่าของหนาเอิ้นหรือจะคุมเชิงอยู่ที่นี่ก่อน ปฏิวัติถาม อยากจะลองดู จากที่นี่ไปน้ำตกคำหอมไม่ไกลเท่าไหร่ ไปกันหมด4 คนเลยจะเป็นยังไง อย่างนั้นก็ได้ อยู่ที่นี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ไอ้โต้งมันไหวตัวเสียแล้ว ยังไงเสียไม่ผลกันนั่นเองคือตัวการใหญ่ ที่มันพูดกันนั่นลูกหมายมากกว่า หมายความว่าแผนฆ่าคุณพ่อของคุณเป็นแผนฮุบฆ่าหุ้น รูปการมันบอกชัด เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวดวงเมืองกับเสียโต้งมารีดเอาความจริง จะเอามาได้ยังไง ผมยังนึกไม่ออก ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณพลุ จะให้ผมทำยังไง ผมอยากจะถามคุณพลุเหมือนกัน จะจับเป็นพวกนี้ได้ยังไง ถ้าจับตายเงินสูญหมด เราจะเอาตัวมันมาเป็นๆแต่มันจะเอาเราตาย ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน ถ้าไม่ซัดมันให้แจบ เอาอย่างนี้ไหมบอกคนงานให้รู้ ผมนี่แหละเจ้าของโรงเลื่อย ถูกเสียโต้งโกงหุ้น แล้วยังไง ให้คนพวกนี้ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนเรา เสียโต้งอยู่ที่ไหนให้บอก ใครปิดบังจะมีความผิด ฐานสมคบกับคนหลาย คุณคิดว่ามันจะเชื่อหรือ อยากจะลองดูคนพวกนี้จะมีปฏิกิริยายังไง คุณพลุลองชิมลางดูไหม ให้ผมเป็นคนพูด ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วให้หนาเอิ้นเป็นพยาน เท่าเอิ้นจะยอมหรือ ปืนเสือพลุข่มขวัญพวกนี้อยู่แล้ว เมื่อกี้3 ศพ ใครอยากเป็นศพอีกให้ยืนอยู่ข้างเสียโต้ง อยากจะเก็บเท่าเอิ้นให้ดูเป็นตัวอย่าง คุณเห็นด้วยไหม อย่าเพิ่งเลยเอาตัวไปน้ำตกคำหอมก่อนเถอะ เผื่อจะเป็นความจริง เสือเพลิงฝาพยักหน้า แล้วก้าวไปยืนตรงหน้าคนงาน เขายืนทางขาจังก้า กวาดสายตาไปตามใบหน้าของคนงานทุกคน สายตาคมดุ แฝงประกายความโหด ลุกโลด ทำให้ทุกคนหลบสายตาของเขามองลงผืนเป็นแถว เสือเพลิงฝาเริ่มต้น พวกเรา มาที่นี่ ไม่ได้มาปล้น เราตามเอาตัวคนโกงไปลงโทษ เสียโต้งโกงเงินหุ้นของคุณประเวศ คุณพ่อของคุณปฏิวัติคนนี้ เขาชี้ไปที่ร่างของปฏิวัติ หยุดเว้นระยะเกือบอึดใจ จึงพูดต่อ เสียโต้ง สมคบกับนายดวงเมือง และนายใบแดง ฆ่าพ่อคุณปฏิวัติ ทำทีว่าเป็นโจรปล้นเงินเดือนคนงาน ที่แท้ฆ่าเพื่อล้มหุ้นล้านกว่าบาท และทำการสำเร็จตามแผน เรื่องนี้นายเอิ้นเป็นพยานให้เราได้ เพราะตอนนั้นนายเอิ้นเป็นคนงานโรงเลื่อยหนีเหมือนกัน เสือเพลิงฝา จ้องหน้านายเอิ้นอย่างเอาเรื่อง อย่าสายตาของเสือเพลิงฝานั่นเอง สะกดนายเอิ้นไม่ให้ปฏิเสธ เพียงแต่มีอาการกระสับกระส่าย มองซ้ายมองขวาอย่างกลัวเกรงว่าภัยจะเกิดขึ้นกับตน เป็นการจี้จุดที่ได้ผล นายเอิ้นนึกไม่ถึงว่าเสือเพลิงฝาจะมาหมายนี้ จึงเกิดอาการบันไหว สะทกสถานปรากฏแก่สายตาของคนทุกคน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ16 ปีมาแล้ว เสือเพลิงฝากล่าวต่อ เสียงของเขาก้องกังวานอย่างมีอำนาจ ตึงทุกคนบายกับที่โดยไม่ปริปาก อายุความฆ่าคนตายยังอยู่ และคุณปฏิวัติมีสิทธิ์จะเรียกร้องเอาเงินพร้อมดอกผลคืน คิดดูเงินล้านกว่าบาทเมื่อก่อนมหาศาลแค่ไหน คิดเพียงดอกเบี้ยร้อยละ 7ร้อยละ 8 บาทต่อปี แสนละ 8-9 พัน ล้านละหมื่น ทบต้นทุกปี เดี๋ยวนี้เป็นเงินเท่าไหร่ นี่ไม่บวกผลกำไรที่จะพึงได้จากโรงเลื่อนตั้ง16 ปี เป็นเงินเท่าไหร่ พวกเราคิดดู คิดแล้วจะรู้ว่าหลังจากเสียโต้งเดินทางเข้าคุกแล้ว คุณปฏิวัติจะเป็นเจ้าของโรงเลื่อยหนีโดยสมบูรณ์ มีเสียงพูดกันกระหึ่มขึ้น แล้วมีคนหนึ่ง อดรนทนไม่ได้ หลองถามว่า เสือเพลิงฝ่าพูดเป็นความจริงหรือเปล่าลุงเอิ้น บอกความจริงคนงานเสียนะเท่าเอิ้น ไม่ต้องกลัวใคร บ้านเมืองแถวนี้เป็นของเสือเพลิงฟ้า เป็นความจริง แต่เรื่องนี้พูดไม่ได้ตาย เท่าเอิ้นกล่าวเสียงสันๆหน้าซีดขาว มองซ้ายมองขวาอย่างไม่ไว้วางใจ ขอให้พวกเราเป็นพยานด้วย นายเอิ้นได้สารภาพความจริงกับพวกเราแล้ว เสือเพลิงฝากล่าวเสียงนุ่มลง แต่ดวงตาสีเหล็กกลมกลืนกับผิวสีทองแดง ยังฉายแสงโหดไม่เปลี่ยนแปลง อีกสักครู่ นายเอิ้นจะพาเราไปหาตัวเสียโต้ง เพื่อนำตัวมาเอาเอกสารหลักฐานต่างๆแล้วบางนี้ถ้าเสียโต้งมาที่นี่ ขอให้พวกเราจับตัวไว้ ใครจับตัวไหวได้จะมีรางวัลอย่างงาม และจะตอบแทนความดีความชอบ ด้วยการมอบตำแหน่งงานให้ เมื่อคุณปฏิบัติเข้าคุมกิจการเรียบร้อยแล้ว ถ้าพรรคพวกของเสือเดชกับเสือพลมาเล่นงานพวกเราจะว่ายังไง เสียงใครคนหนึ่งหลองถาม สายตาของเสือพลุ ปฏิวัติ และทุกคน หันขวับไปรวมอยู่ที่เดชกับบนาดเป็นจุดเดียวกัน เดชกับบนาดโบกมือกับคนงาน พลางกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ข้านะไม่มีปัญหาแล้ว ข้ายอมคุณปฏิวัติและเสือเพลิงฝาแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อสะสางเรื่องนี้ให้รู้ดีรู้ชั่วกันเสียที อย่าห่วง ข้านะไม่เกี่ยวกับใครแล้ว นอกจากสองคนนี้ เดชกับบนาด ชี้ไปที่ปฏิวัติกับเสือเพลิงฝา ไหนว่าเสียโต้งสมคบพ่อดงเมืองกับพ่อใบแดงปล้น อีกคนสักใส คงจะจริง แต่ข้าไม่เกี่ยวอยู่ดี ตอนนั้นข้ายังเด็กไม่รู้เรื่อง เดชกับปนาถตอบ อย่าพอดวงเมืองเป็นพ่อของเสือเดชเด้ สิบุเกี่ยวได้จังได อีกคนสอด วัวใครเข้าคอกคนนั้นโบย ตอนนั้นข้าไม่มีวัว ไม่มีคอกจะให้ข้าเกี่ยวได้ยังไง ไม่ช่วยพ่อ เสียใจ ข้าไม่ได้สัญญากับพ่อว่าจะลงนรกไปด้วยกัน ถ้าพ่อข้าจะต้องลงนรกทั้งเป็น เพราะฉะนั้นพวกมึงไม่ต้องกลัวกู แต่พ่อกูอาใบแดง กับไอ้เสือพลของมึงกูไม่เกี่ยว ชัดหรือยัง ไอ้เดชตะโกนตอบ เงียบกันหมดทุกคน เสือเพลิงฝาเดินไปหาปฏิวัติ กระซิบบอกว่า ตานี้เป็นหน้าที่ของคุณแล้ว กำลังเป็นต่อ จะว่ายังไงก็ว่าเสียสิ ว่าอะไร ปฏิวัติย้อนถาม อ้าว ฝากฝังให้ดูแลโรงเลื่อยให้ช่วยกันดูแลอย่าให้ใครมาเผาสิ เดี๋ยวเหมือนกรณีเผาอำเภอสมเด็จอีก เผากันเรื่องกินเรื่องโกงหมายในป่าอื้อซ่า หาว่าผู้ก่อการหลายเผา ระวังผู้ก่อการหลายจะมาเผาโรงเลื่อย หลักฐานจะวอดวายเสียก่อน อย่างนั้นค้นหาหลักฐานเสียก่อนไม่ดีหรือ ไหนๆยึดหวายอย่างนี้แล้ว ค้นดูตามโต๊ะตามตู้ หรือตามห้องพักของเสี่ยโต้ง อาจจะพบหลักฐานอะไรบ้าง ดีเหมือนกัน แต่คุณพูดกับคนงานก่อนดีกว่า ปฏิวัติทำตามคำแนะนำของเสือเพลิงฝา แล้วย้ำในตอนถ่ายว่า คนหลายอาจจะลอบมาเผาโรงเลื่อย จะทำให้พวกเราว่างงาน เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันดูแล เห็นใครไม่น่าไว้วางใจให้เล่นงานทันที ข้ามีรางวัลเป็นสินน้ำใจหรอก เอาไปซื้อกาแฟคนละแก้วสองแก้ว เขาดึงปึกธนบัตรออกจากเป้ เหลียวแจกใบแดงให้คนละใบจนทั่วถึง ข้าจะไปค้นดูหลักฐานก่อน พวกเราแยกย้ายกันทำงาน และดูแลตามที่ข้าขอร้องเสียเถอะ ปฏิวัติกล่าวเมื่อเดินกลับมายืนเคียงข้างเสือเพลิงฝา แล้วหันมาพูดกระเดชกับปนาดอย่างเป็นกันเอง พานาเอิ้นไปฉีสิ โต๊ะไหนห้องไหนของเสียโต้ง เพื่อจะได้เอกสารหลักฐานมั่ง เดชกัมปนาทขวาแขนของนายเอิ้น ครึ่งลากครึ่งจูง ไปหา นาเอิ้นไปหาทีสิ อะไรอยู่ที่ไหน ถ้าได้จะมีรางวัลอย่างงามสมนาคุณ อะไรวะ รางวัลอย่างงามของมึง เท่าเอิ้นถาม หัวเราะหัวเราะแก้เขิน กะหรี่ริมหนองหาน จะยกให้สักคน หลอคนแก่นรกจะกินหัว อ้าว ไม่เชื่อไปถามอุ๋ยดู เด็กๆของอุ๋ยทั้งนั้น ผมจะฉีคนไหนให้หนาสักคนไม่ได้ให้มันรู้ไปสิ เมียกูรู้จะเหยียบอกดึงลิ้น กูไม่เล่นกับมึงหรอก เดชกับบนาดหัวเราะละลิกละลื่น คล้องแขนตบตูดน้องชายของแม่ราวกับเพื่อนเล่น ปฏิวัติกับเสือเพลิงฝา พลอยยิ้มไปกับสองหนาหลาน ลืมอารมณ์ซีเรียสเครียดเคร่งไปชั่วขณะ เดินตามหลังเข้าไปในตึกหลังใหม่ ซึ่งสร้างเสร็จไม่นาน สังเกตจากสีที่ทา ยังสดใสเอี่ยมอ่องอยู่ หนาเอิ้นของไอเดชพาดูทุกโต๊ะ และทุกห้อง นอกจากตู้เซฟขนาดใหญ่ที่เรือนพัก ไม่มีกุญแจไข ไม่ปรากฏหลักฐานใดทั้งสิ้น เดินทางต่อ ปฏิวัติบอกเสือพลุเพื่อนคู่หู อย่าพูดกับหนาเอิ้นอย่างกันเอง หนาเอิ้น จะสั่งอะไรใครไหมครับ ถ้าจะสั่งก็สั่งผมจะคอย จะมีอะไรสาง คนอย่างหนาเอิ้นเมียยังหนี ทิ้งให้อดแหลงอยู่คนเดียว เราไปกันเถอะ เดชกับมนาดสอด สร้างความขุ่นใจให้หนาเอิ้นเป็นอย่างยิ่ง ด่าออกมาดังๆ หากินซีนมึงเอ้ย กูพ่วมสิใจดีเลื่อยใจหายไปอีก แกด่าเป็นภาษาอีสาน เพื่อให้แสบไส้คนถูกด่า แต่เดชกับมนาดกลับหัวเราะชอบใจ ขวาแขนหนาเอิ้นพาเดินออกจากโรงเลื่อยไปขึ้นรถ ไอเดช นั่งคู่ในตอนหน้ากับกู คุณปฏิวัตินั่งถ่ายกับหนาเอิ้น คอยระวังหลังด้วย จะไว้ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เสือเพลิงฝาสั่ง ไม่กลัวข้ายิงถิงหรือ เดชกับปนาดยั่วยิ้มยิ้ม ปืนกูก็มี อย่างมึงกูให้ชักปืนก่อน เสือเพลิงฝาตอบอย่างไม่บัน พลางก้าวขึ้นนั่งในที่คนขับ ติดเครื่อง เคลื่อนรถไปอย่างรวดเร็ว ข้างหน้าเงียบเสียง ทางท้ายรถคุยกันเบาๆ พอได้ยินกันสองคน หนาเอิ้นต้องช่วยผมนะ ผมจะไม่ลืมหนาเอิ้นหรอก ถ้าช่วยผมให้ได้เงินคืน อย่าเอาคนผิดเข้าคุก รับรองหนาเอิ้นจะสบายเมื่อแก ปฏิวัติกล่าวอย่างสุภาพ ใบหน้ายิ้มอย่างอารมณ์ดี มันยากนะพ่อหนุ่ม พูดก็พูดเถอะ เสี่ยโต้งน่ะอยู่ได้เพราะดวงเมือง พ่อไอเดชนี่แหละ ในสายตาชาวบ้าน สองคนนี้หันหลังให้กัน แต่ในความมืดปลอดจากสายตาชาวบ้าน เขายังร่วมมือกันอยู่ หมายในป่านั่นฝีมือใคร ลูกมือดวงเมืองกระใบแดงทั้งนั้น หนาเอิ้นพูดเปิดอกเป็นครั้งแรก แล้วชี้ว่า หมายที่ได้จากสัมปทานนะมีที่ไหน ไม่มีหรอก ขนจากดงมูลเข้าซุกลงเลื่อยในตอนกลางคืนทั้งนั้น รถของดวงเมือง ไม่ใช่ของเสียโต้ง เรื่องจะเอาผิดคนสองคนเนี่ย ยาก เงินคือกุญแจแม่กุญแจได้ทุกดอก ใครจะมาจับสองคนนี่ให้พ่อหนุ่มล่ะ เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองคงไม่ระยำไปทุกคนหรอกนา คงจะมีสักคนหรอกที่มีคุณธรรม ไม่อย่างนั้นบ้านเมืองจะอยู่ได้ยังไง ปฏิวัติกล่าวอย่างมั่นใจ ถูก มีแต่หัวใจยุติธรรมอย่างเดียวจะทำอะไรได้ถ้าไม่มีหลักฐาน หนาเอิ้นเป็นหลักฐาน ไม่พอหรือ ตาย เป็นพยานไม่ทันข้ามคืนหรอก โดนเป่าเน่าไม่เหลือซาก หนาสงสารจริงๆอยากจะช่วยให้สมปรารถนา เพราะมานึกๆแล้ว คนพวกนี้มั่งมีสีสุขอยู่ได้ เพราะโกงแท้ๆโกงเพื่อนแล้วก็โกงชาติ ไม่เห็นหรือ ป่าแทบไม่มีเหลือ มองไปทางไหนโปร่งโล่งตลอด แล้วหนาเอิ้นจะให้ผมทำยังไง ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าทำอย่างนี้มองหาทางสำเร็จยากมาก หนาลองฉีช่องทางให้ผมมั่งสิ โอ้ย ชายสูงอายุหลอง เหมือนถูกทิ่มแทงด้วยของแหลมคม จะเอาช่องที่ไหนมาชี้ คอยดูเถอะ ถ้าพวกนั้นมาที่โรงเลื่อยรู้ข่าวเข้า เขาต้องทิ้งคนหมายเล่นงานฉัน คราวก่อนนั้นยังไง มันหาว่าฉันฆ่าช้างเอางา ดีแต่เสียโต้งขอใบ ไม่งั้นคงเป็นบุญโฮมอีกคน ยิงทิ้งหรือ เอาตัวไปขึ้นศาลปืนต่อหน้าสมุนนับร้อย เชือดคอไก่ขู่ลิงยังไงล่ะ วิธีการอย่างนั้นแหละไม่มีใครกล้าทรยศหรอก ไม่เชื่อลองกลับไปลงเรื่อย คนของเขาจะตะปบเอาตัวไปส่งให้นายทันที ปฏิบัติพยักหน้างึกๆถามว่า คนของเขาทั้งนั้นหรือ ใช่ ปืนจอขมองมันอยู่ มันจะทำเป็นพวกของคุณหมดทุกคน แต่พอเผลอมันเอาคุณตาย เมื่อกี้มันแสดงละครกันหรือ ใช่ของตาย คุณเสียเงินเปล่า ถ้าเอาตัวเสียโต้งกระดวงเมืองและใบแดงเข้าคุกไม่ได้ หรือสามคนนี่ตายไปนั่นแหละอาจจะมีทาง แล้วหนาเอิ้นมากับผมอย่างนี้ กลับไปไม่แย่หรือ แย่แน่ ถ้าแก้ตัวแล้วมันไม่ฟังกัน จะแก้ตัวว่ายังไงล่ะ ปืนสี ปืนจ่อสมอง ต้องหาทางเอาตัวรอด อย่างไอเดชนี่ก็เถอะ คิดหรือว่ามันจะกลับเนื้อกลับตัวอยากจะเป็นคนดี พอเป็นทีของมัน พ่อหนุ่มคอยดูเอาเอง มันจะกลายเป็นหมาป่าจับลูกแกะ ฉีกเนื้อกินหน้าตาเฉย ฉันสงสารหรอก จึงอยากจะเตือนไว้ งั้น หนา พาไปที่น้ำตกคำหอมนี่ ก็โกหกเอาตัวรอด หนาเอิ้นสบตากับปฏิวัตินิ่งนานเกือบ 2-3 อึดใจ จึงพยักหน้ารับ เสี่ยโต้งไม่ได้ไปที่นั่น ใช่ หนาไม่รู้เลยว่าเวลานี้เสี่ยโต้งอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะบอกเสือเพลิงฝาละ ไอ้นี่นะหลาย ตัดสินอะไรง่ายๆ คนตายเพราะเจ้าหมอนี่เป็นหลอย ฉันบอกให้รู้ตัวนี่ เพราะหลานสาวฉัน แม่อุ๋ยน่ะ สารภาพว่ารักคุณปฏิวัติ ขอร้องให้ช่วยป้องกันชีวิตของคุณทุกวิถีทาง แต่หนาไม่รู้จะป้องกันยังไง บอกความจริงให้รู้ไว้ ขอให้ช่วยตัวเอง อย่าพึ่งคนอื่น ตาย จบตอนที่ 46 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ